สวัสดีครับคุณผู้ชม ยอด channel boxing กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะครับ กับไฮไลท์ไฟมันๆ วันนี้จิบเอาไฮไลท์ไฟมันๆของ ยอดนักชก เปอร์โตริโกอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือฮวนลาปอเต้ นะ กับอาซูม่าเนลสันนะครับ วันนี้มาเจอกันในพิกัด รุ่นซูเปอร์ นะซูเปอร์เฟเธอร์เวท นะครับ นี่เป็น นักมวยเปอร์โตริโกหมัดหนักอีกท่านหนึ่งนะครับ สำหรับ ฮวนลาปอเต้นี่เรียกว่าปะทะมาหลายๆท่านเลยนะฮะนักมวยดังๆในยุคนั้น นะยุค แปดสิบ ว่าละว่าอย่างนั้นเลยนะครับที่ขึ้นมายกที่หนึ่งใส่กันเลยนะฮะนี่ต่อยฮวนลาปอเต้ก็ กางเกงสีขาวนะครับส่วนอาซูม่าเนลสันนี่ก็ กางเกงสีเหลืองๆทองๆนั่นแหละนะ นี่โกกีนนี่คือกางเกงของอาซูม่าเนลสันนะครับลาปอเต้สีขาวคลิปแดงโอ้โหเหวี่ยงล้มลงไปหงายท้องเลยนะ นี่ยิ้มแย่ๆนี่มียักคิ้ว <laughs> บักเขินๆหน่อยๆนะครับโอ้โหนี่คือมาฮุกตวัดฮุกซ้ายไปทีหนึ่ง นี่กระแทกเย็บซ้ายไปที่ลำตัวของเนลสันทิ้งหมัดขวาตรงไป ทีหนึ่งนะครับ ลาปอเต้ นี่ โอ้โหหมัดนี้นะฮะ หมัดขวานี่เข้านะครับ ดูอาซูม่าเนลสันนี่จะตัวเล็กกว่า นะ แต่ นักมวย ยอดนักมวยจาก กาฬทวีปหรือว่าจากทวีปแอฟริกานี่เรียกว่าผ่านมวยดีๆมาเยอะเช่นกัน นะครับ เคยชนะเจฟฟินิกมาสองไฟติด นะ ก็คืออาซูม่าเนลสันนี่แหละนะฮะยอดนักชกจาก กาหน้า กาฬทวีปหรือว่าทวีปแอฟริกานู่นแหละนะครับคุณผู้ชมนี่โอ้โหหมัดนี้ ฮุกซ้ายนะครับ นี่ ดู นะจังหวะการเข้าทำนะของฮวนลาโปเต้โอ้โหทิ้งขวาแล้วก็ ตวัดด้วยหมัด ฮุกซ้ายนี่หมัดนี้ต่อยสักแกว่งเลยนะฮะนี่ต่อยอาซูม่าเนลสันนี่แกว่งเลยนะครับขวาตรง แล้วก็พลิกนี่ ถ้า Muaythai ก็เรียกว่าพลิกพลิกเหลี่ยม นะครับนี่พลิกเหลี่ยมลงไป ยกที่หนึ่งผ่านไปขึ้นมายกสองเลยนะครับมวยคู่นี้ เป็นการชิงแชมป์ ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ อทางด้านฮวนลาปเต้นะครับ เมื่อนู่นแหละ สิบสาม ตุลาปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับนี่ ที่ ต่อยกันนะครับหลังจากที่ อาซูม่าเนลสันนี่ ขึ้นไป นะชิงแชมป์กับ ไอถั่วหวานนะหรือว่าเพอร์นอลวิเชเกอร์ นะครับ แล้วก็แพ้คะแนนนะคือขยับรุ่นขึ้นไปที่ หาหาเพอร์นอลวิเชเกอร์เลยนะแพ้วิเชเกอร์ลงมาก็เลยลดรุ่นลงมาต่อยในรุ่นน้ำหนักธรรมชาติธรรมชาติของตัวเองก็คือซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับ นี่ก็มาต่อยกับฮวนลาโปเต้ที่เป็นแชมป์อยู่นี่แหละคนนี้นะไฟนี้ ก็ต่อยกันอย่างที่นำเสนอกันนี่แหละนะครับ ต่อยในปีเดียวกันนะสิบสามตุลาปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ปีเดียวกันนะ หลังจาก นะที่ ขยับขึ้นไปนะครับ ฮวนลาปอเต้นี่ก็ประวัติโชกโชนเหมือนกันนะต่อยซัมบารอซันเซต่อย โอ้เยอะนะออสการ์เดลาฮูย่าหรือว่าคอตยาซู มวยดีๆนะครับจะต่อยมาหมดนะ แพ้ชนะอันนั้นไม่รู้นะครับ ติดตามกันต่อไป นี่ขึ้นมายกนี้นะทางอาซูม่าเนลสันก็ยัง ใช้ความคล่องแคล่วของตัวเองนี่แหละ นะคอยเต้น footwork นะครับ ตีเป็นวงกลมนะรอบๆตัวของฮวนลาปอเต้นะครับขึ้นมานะครับยกที่สามต่อเลย นะ ทางฮวนลาปอเต้นี่โอ้โหบึกบึนนะ ก็ส่วนสูงก็ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะขาดเกินนิดๆแหละนะยกนี้เข้ามาก็ อาซูม่าเนลสันนี่รู้เลยนะต้องเล่นวงนอกเข้าคลุกวงในเนี่ยโดนหมัดฮุกหมัดอัปเปอร์คัตของฮวนลาปอเต้แน่ นี่ทิ้งขวาไปทีหนึ่งนะครับฮวนลาปอเต้ นะ ก็พยายาม ที่จะหาจังหวะออกหมัดใส่อาซูม่าเนลสันอยู่อาซูม่าเนลสันก็กระแทกยับซ้ายยับซ้ายไปสองที นะตั้งการ์ดให้แน่นๆค่อยๆขยับเข้าหาลาปอเต้ก็กระแทกยับซ้ายมาสองทีเช่นกัน นะต่างฝ่ายต่างก็คุมเกมนะหาจังหวะเผด็จศึกคู่ต่อสู้โอ้โหนี่สวิงหมัดนี้นะฮะ นี่ถ้าโดนนี่ถึงนับถึงน็อกแน่ นะครับในจังหวะแรกกันจังหวะคลุกวงในนี่ นะ ลาปอเต้นี่จะ ออกหมัดได้รุนแรงกว่านะครับ โอ้อาซูม่าเนลสันนี่เล่นวงนอกเลยนะขึ้นมาเนี่ยหาจังหวะ เล่นวงนอกนะกระแทกยับซ้ายทิ้งขวาทีหนึ่ง นี่กระแทกยับซ้ายไปอีก นะ เหยียดซ้ายไปเรื่อยๆนะนี่วนเวียนอยู่รอบตัวของ ฮวนลาปอเต้นี่แหละนะวนออก ซ้ายมือของตัวเองนี่ footwork ที่เรียกว่า ทีเด็ดโอ้ยนี่นะหมัดนี้เข้านะครับโดนของอาซูม่าเนลสันเข้าไป หมัดจังหวะที่ หลอกต่อยด้วยหมัด ฮุก ฮุกซ้ายกว้างๆนี่แหละนะครับ เคาะสีข้างกันเบาๆไป ลาปอเต้นี่ก็ยังหาจังหวะที่จะเข้าทำอยู่นะฮะแหม สะบัดแขน เกร็งแขนมากก็ เหน็บจิน นะ <laughs> ต้องลดการ์ดลงมาสะบัดสะบัดนะเอาหมดยกอีกนะครับ นี่หมดยกอีกเอาขึ้นมายกที่ สี่ต่อไปนะก็ยังเป็นรูปเกมเดิมๆนะฮะเข้าต่อยหาจังหวะ นี่อาซูม่าเนลสันก็พยายามฉกนะฉก ซ้ายทีขวาทีแล้วก็เวียนออกซ้ายมือของตัวเอง นะ ฮวนลาปอเต้ก็พยายาม สับเท้าเดินเข้าหาเรื่อยๆนะครับ นี่ พยายามสับเท้าเดินเข้าหาเรื่อยๆนะทางด้าน อาซูม่าเนลสันก็วนนะกระแทกยับวนกระแทกยับวนเป็นการชิงแชมป์นะครับโอ้ยศีรษะชนกัน นี่ครับศีรษะชนกัน นะต้องขอโทษขออภัยขอโพยกันนี่นะครับนักมวยเรียกว่าสับปริตนักกีฬา นะ ไม่ฉวยโอกาสไม่ฉวยจังหวะที่คู่ต่อสู้เผลอต่อยนะฮะ เป็นการขอโทษกันโอ้ยนี่นี่แลกกันแล้วนะครับแลกกันแล้วด้วยหมัดฮุก ที่รุนแรงนะของใครจะรุนแรงกว่าใครเอ้าอาซูม่าเนลสันเบียดนะงัดสู้งัดสู้เอ้างัดโอ้ยตบซ้ายทีขวาทีเอ้าโอ้ยซ้ายโอ้ยลาปอเต้ก็ฮุกซ้ายเข้าลำตัวเหมือนกัน โอ้ยขวานี่ฮุกซ้ายนี่นะครับโอ้โหดูไหล ลาปอเต้ไหลหนาปึ๊กเลยนะฮะ นักมวยที่กำปั้นหนัก นะครับของแท้แน่นอนนะฮะถ้าขึ้นชื่อว่าปอร์โตริโกเลยของแท้แน่นอนนะนักมวย ไม่มีถดมีถอยโอ้นี่จังหวะแลกกันคุกวงในหนีไม่ได้ก็ต้องแลกนะครับอาซูม่าเนลสัน ต้องแลกแล้วนะฮะ งัดอัปคัตสู้กัน นะ อ่า เอาไงเอาลาปอเต้ นี่ คุกวงในนี่เรียกว่าได้ใหญ่นะเบียดใส่โอ้ยทิ้งขวาหมัดนี้ไปนะครับ เนลสันต้องล็อกเลย โอ้โหสามสี่หมัดนะนี่ ฮุกซ้ายฮุกขวาไป สองสามหมัดแล้วก็ออกไปเต้น footwork วงนอก ต้องเล่นอยู่วงนอกเลยนี่กระแทกยับซ้ายไปสองสามที นี่ มุลลาปเต้ก็ กลมหลบไปนะครับ เดินเข้าหาอีกนะฮะนี่นี่เบียดเข้าไป นะ ยิ่งมากยกก็แกก็ยิ่งเครื่องร้อนนี่ก็เดินเบียดเอาหมดยกไปอีกนะครับ นี่ ถือว่าเบียดสู้ได้ดีนี่ดูจังหวะแลกกันอย่างมันเลยนะครับนี่ยกนี้ แลกกันด้วยหมัดฮุกหมัดอัปเปอร์คัตนี่แหละชิงเจ้าโอ้ศีรษะนี่มุดเข้าไปนะโดนกันโอ้โหเนี่ย เอาขึ้นมายกที่เท่าไหร่ไม่รู้นะลืมละยกที่ห้าเนาะ ที่สะที่สี่ที่ห้าแหละเอาติดตามกันต่อนะโอ้ยลาปเต้ก็ ทิ้งขวายาวๆไปนะครับ นี่ อาซูม่าเนลสันก็ยังจดจดจ้องจ้องนี่แลกยับกัน นะ ลาปเต้นี่จะ แม่ช่วงชกจะยาวกว่าเนาะ ไหลหนาปึ๊กเลยนะ นี่นะครับ นี่ในการขอโทษขอโพยกันนะครับเพราะว่าในช่วงจังหวะที่พุ่งเข้าหากันเนี่ยศีรษะจะชนกัน นี่ฮะสปริตนักกีฬาที่ดีนะครับไม่มีฉวยโอกาส เป็นบางคู่นี่ฉวยโอกาสต่อยโป้งเดียวนี่หงายท้องเลยนะฮะอย่างนี้นี่เรากดลงไปนะ กรรมการต้องแยกเตือนทีหนึ่งนะครับว่าอย่ากด ห้ามกดศีรษะกติกาเขาว่าไว้นะครับโอ้ยยับหมัดยับ เป็นงูฉกเลยของ อาซูม่าเนลสันนะครับ ยับไวจริงๆแป๊บแป๊บเลยนะฮะนี่ นี่โอ้โหแล้วก็ โอเวอร์เฮดขวาไปทีนึงเกือบเข้านะ นี่ แกก็ยังหนีอยู่นะอาซูม่าเนลสันนี่ต่อยเพื่อชัยชนะอย่างเดียวว่างั้นเถอะ นะฮะ กางเกงสีขาวเป็นแชมป์นะครับ ฮวนลาปอเต้ อาซูม่าเนลสันก็ ฮุกซ้ายไปทีหนึ่ง กระแทกแยบซ้ายไปทีหนึ่งหมัดขวาก็เกร็งแน่นเลยนะ เราจังหวะออกสวยๆ เป็นมวยที่สปีดหมัดรวดเร็วนะครับอาซูม่าเนลสันนี่ต่อยได้เป็นชุด สี่ห้าหมัดนะครับ ร่างกายปราดเปรียวนะเล็กๆขึ้นไปสู่เวเทอร์เวทก็เสร็จหมดนะว่าตัวเล็ก นะเคยขยับขึ้นไปแล้วไม่ไหวก็ต้องขยับลงมา มาอยู่ซูเปอร์เฟเธอร์เวทเหมือนเดิมนะครับอ่าหมดยกไปอีก อ่าขึ้นมายกนี้ก็ เดินหน้าใส่กันอีกเหมือนเดิม นะฮะ ทรงเดิมเหมือนเดิมก็คือ มีจังหวะ นะ กระแทกยับไปสองสามหมัดนะครับอาซูม่าเนลสัน ฮวนลาปอเต้ก็พลิกตามไม่ทันเลย <laughs> โอ้ย ไม่รู้หมุนไปไวจริงๆนะ footwork ไวจริงๆนี่ นี่กระแทกแยบซ้ายไปทีหนึ่งโอ้ยตวัดด้วยฮุกซ้าย ฮวนลาปอเต้ก็ฮุกซ้ายคืนเหมือนกันนี่มีลีลานะครับนี่แหละ นะ นี่มีควงมีควงนะควงหมัด นะ มั่นใจนะมั่นใจในความปราดเปรียวของตัวเองว่างั้นเนอะนะครับ ยังจดจดจ้องจ้องอยู่ นะต่อยด้วยความมั่นใจว่างั้นเนอะอาซูม่าเนลสันลาปอเต้ก็แย่แย่แย่มากะระยะ กะระยะหมัดให้ดีๆก็ ทิ่มกะทิ่มทีเดียวให้หงายท้องเลยนะ นี่นะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้นะฮะกับไฮไลท์ไฟมันทาง ยอด channel boxing นะครับ จะได้คัดเอา <coughs> คลิปมวย ไฮไลท์มวย ต่างประเทศทั้งในอดีต นะครับหรือว่า ลึกกว่าในอดีตนี่ก็จะไปหามาให้ได้ชมกันอย่าลืมกด ติดตามรับชมด้วยก็แล้วกันนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยก็แล้วกันนะครับ ติดตามบนเวทีต่อนะครับนี่ก็ยัง โอ้โหเป็นอาซูม่าเนลสันนี่ยัง พยายามเดิน สับเท้าก็หา ทีละนิดทีนี้แล้วก็ออกหมัด เป็นชุดโอ้ยนี่หมัดฮุกซ้ายของฮวนลาปอเต้นะ ทิ้งขวาตรงโอ้ยโอ้ยนี่นี่นะชิงจังหวะกันโอ้โดนนะโดนนี่จังหวะอย่างนี้โดนนะครับอาซูม่าเนลสันก็โดนของฮวนลาปอเต้ ลาปอเต้ก็โดนของอาซูม่าเนลสันนะครับ นี่ บรรดานักมวยขึ้นบนเวทีเนี่ยมันต่อยกัน ไม่ได้ต่อยกันข้างเดียวไม่เหมือนซ้อมนะ <laughs> โอ้ยนี่จังหวะนี้นะฮะ ถากไปนะครับเอาหมดยก เอาขึ้นมานะยกมวยคู่นี้ต่อยกันครบ สิบสองยกนะครับ นี่ ตอนนั้นก็ลดลงมาเหลือสิบสองยกแล้วเนาะ เพื่อ ลดอาการบาดเจ็บของนักมวยนะครับหลังจากต่อยกันสิบห้ายกนี่ก็ตัดมาให้เหลือสิบสองยก นะครับ เพื่อ save ตัวนักมวยไปในตัวด้วยนะครับ นี่นะครับต่อยกันปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ฮะกี่ปีมาแล้วปีนี้ก็สองพันยี่สิบสามแล้วนะครับ นี่ โอ้ยชก หมัดแย็บของอาซูม่าเนลสันนี่ เร็วจริงๆนะฮะ ชก ชกเป็นงูเลย ฮวนลาปอเต้ก็พยายามเดินเข้าหานะครับ ยอดมวยชาวปอร์โตริโกนะ ก็ในยุคนั้นก็มี นะว่าจะเป็น ทางด้าน วิลฟิโดโกเมสเนาะคนหนึ่ง นี่ แกก็โยกโยกนะใช้ footwork ที่คล่องแคล่วนี่แหละวนวนไปรอบตัวของ ฮวน ลาปอเต้โอ้ยโอ้ยนี่จังหวะเข้าชาร์จจังหวะเข้าคลุกวงในนะฮะกระแทกยับ แย่หมัดขวาไปนะสองสามหมัดนี่ก็ ยัง คลำเป้าไม่เจอนะครับ ลาปอเต้ยังคลำเป้าไม่เจอโอ้โหหมัดยับของอาซูม่าเนลสันนี่สุดๆนะ นี่ก็เรียกว่าผ่านมวยดีๆกันมาเยอะนะในยุคนั้นเรียกว่ามีแต่มวยที่ ขึ้นมานี่ มีแต่ของจริงทั้งนั้นนะฮะ รุ่นหลังๆของ จตุรเทพทั้งสี่ นะในยุคของ สี่ทหารเสือแหละที่เรารู้จักกันดีโอ้ยนี่นี่นะยัง ใส่เข้าไปอีกนะครับโอ้ยหมัด ยับซ้ายฮุกซ้ายของอาซูม่าเนลสันนี่อับงัดอัปคัตทีหนึ่ง ยังวืดไป ยังวืดไปอยู่นะครับ นี่ยังรอรอจังหวะนะต่างคนต่างรอจังหวะชิงไว้ชิงพลิบ รอจังหวะที่จะโอ้โหหมัดยับสุดๆเลยนะฮะ หมัดยับของอาซูม่าเนลสันนะฮะแล้วก็ยับไปมีจังหวะออกขวาก็ขวาตามเลย นี่ แกยับแบบสุดแขนจริงๆนะฮะ นี่แล้วก็ตวัดด้วยฮุกซ้ายทีหนึ่ง
And this fight is certainly not yet in the bag for Azumah Nelson. On my scorecard, he's got still a lot of work to do if he wants to win this decision, and uh, he's got to stay away from that powerful right hand of Juan
อ้าวเข้าล็อกเข้ากอดกรรมการแยกมานะครับ สู้กันใหม่
With his performance tonight.
หมดยกหรือเปล่าเอาโอ้โหศีรษะชนกันเอานี่ <laughs> แย่ไปทีหนึ่ง <laughs> นะป้องกันโอ้โหนี่หมัดฮุกซ้ายของอาซูม่าเนลสันนะฮะ อย่างอย่างนะฮะนี่
Saw the sweat fly from the head of the little African.
แกยับได้เร็วจริงๆนะครับ นี่หมัดยับของอาซูม่าเนลสัน เนี่ยก็ทิ้งขวามาทีหนึ่ง ต่อยขู่ๆไว้นะฮะ วนออกซ้ายมือของตัวเองนะซ้ายทีขวาทีนะมีจังหวะ นี่คือสเต็ปมวยที่เรียกว่า สุดยอดของ โอ้โหหมัดนี้นะโอ้ยมีมีลื่นมีลื่นลื่นนะ จังหวะที่หมัดฮุกขวาหมัดนี้นะครับโอ้ยทิ้งขวาตรงมาใส่อาซูม่าเนลสันโอ้ยทิ้งซ้ายทีนึงขวาตรงเอาโดนแล้วโดนโดนอาซูม่าเนลสันโดนนะครับนี่รัวเลยเอาขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขวาเอางัดงัดงัดอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเข้าไปอัปเปอร์คัตเข้าไป โอ้โดนนะนี่ โอ้ยนี่อาซูม่าเนลสันก็งัดด้วยอัปเปอร์คัตสู้นะครับโอ้ยนี่หยุดเลยนะครับนี่โดน ต่อยเพลินๆนี่โดนอัปเปอร์คัตเข้าไปนี่สุดได้เหมือนกันนะครับ นี่โอเฮดขวามาที นี่ฮุกซ้ายมาทีฮุกซ้ายทีหนึ่งของฮวนลาปอเต้นะ ก็เวียงหมัดขวาไปทีหนึ่งนี่ อาซูม่าเนลสันนี่ก็ยังเต้นวนๆรอบอุ้ย โอ้ยต่อยด้วยความมั่นใจอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ ไม่อยู่นิ่งนะนี่โอ้ยโอ้ยทิ้งขวาซ้าย โดนนะฮะนี่ยับซ้ายเข้าไปสามสี่ห้าหมัดแล้วนะครับ แม่ ข้อเท้ายังก็ติดสปริงเลย นะเด้งเข้าเด้งออกนะครับนี่หมดยกไปอีกยกหนึ่งขึ้นมายกใหม่ นะครับ มาขึ้นมายกนี้ก็ เริ่มที่จะ ผ่อนผ่อนกันนะมีรุกมีรับนะครับนี่กระแทกยับซ้ายไป สองหมัด สามสี่ห้าหมัดแล้วนะฮะยับซ้ายของอาซูม่าเนลสัน ฮวนลาปอเต้ยังไม่ได้ออกสักหมัดเลยนะ <laughs> อาซู
That Juan Laporte has been loading up on that right hand and finding the mark several times throughout this fight.
ม่าเนลสันนี่ออกไป หลายหมัดแล้ว นะครับ ในยกนี้ ฮวนลาปอเต้ยังยิกยักยักยักอยู่นะครับ
Once again, though, Ray,
นี่
Azumah Nelson, he's on the back move. He's sticking out that left hand.
อุ้ย นี่เข้ามาโดนหมัดยับสกัดทำลายจังหวะไป
He's a very elusive target.
นะ นี่นี่โอ้ยจังหวะลื่นนี่แหละสปิริตนะครับสปิริตของนักกีฬาไม่ซ้ำคู่ต่อสู้นะในจังหวะ ที่เสียหลักจริงๆนะ
Goodness me, these guys really are gentlemen boxers, aren't they?
ครับ
It's almost like the gentleman gym days in there. I don't know if uh,
เข้าไปสู้กันใหม่นะฮะ
if an opponent slipped against Jeff Fenech, whether they'd get a little pat on the head.
อาซูมาเนลสัน ก็ เต้น footwork ไปรอบๆตัวของฮวนลาปอเต้นั่นแหละนะครับไม่ไปไกลหรอกวนๆ อยู่รอบๆไปแหละ
Laporte just, Laporte just isn't quick enough to press home the advantage against Nelson.
อาศัยโชว์สเต็ปโชว์สายตา
Very rarely
นะหลบหมัดคู่ต่อสู้
is he able to get the... Uh, I mean, he's really made a, a fight of this.
กระแทกยับไป
He's forced the issue of
สี่ห้าหมัดแล้วนะครับมาหมดไปอีกยกนะฮะ
certainly in these last couple of rounds.
ขึ้นมา ซึ่งพอมากยกเข้าไปนี่ เห็นเลยนะครับว่า
We're in the championship rounds now.
ลาปอเต้ นี่จะ
Few rounds left to go.
เรียกว่าช้ากว่าเลยนะ
This is
ช้ากว่านิดนึง
where Azumah Nelson has often done his best work. Uh,
ทางอาซูม่าเนล สันนี่ชิงจังหวะ
two of his last three fights have ended in the twelfth round with spectacular knockouts.
ใน การออกหมัดได้ หมด
He knocked out Jim McDonnell
นะครับนี่
in London, put Jim McDonnell in hospital with a flurry of bombs in the twelfth round.
มี ขู่มีเดิน ขู่มี
And before that, uh,
ต่อยยับ ต่อยขู่ด้วยนะครับนี่
in Las Vegas last year, he uh,
ลักษณะนี้เดินขู่แล้ว นะนี่เดิน
he knocked out Mario Martinez, the man that put Jeff Fenech on the canvas.
กระแทก ยับไปสอง สามหมัด
Well, he knocked him out in the twelfth round in Las Vegas.
ลาปอเต้ต้องถอย วนแล้วตอนนี้นะครับ
So is Azumah Nelson saving his best to last? We're about To find out.
เผลอปั๊บนี่แกต่อยขวาทันทีเลยนะอาซูม่าเนลสันนะครับนี่โอ้ยหมัดยับ
Punch that straight left.
ใช้แต่หมัดยับเลยนะครับยกนี้ขึ้นมานี่ หมัดยับ หมัดหน้าของอาซูม่าเนลสันนี่ทำงานได้ดีเลยนะนี่ ยอดมวยนะฮะเขาต่อยกันอย่างนี้นะครับ
Nelson, a big smile on his face at
ตัดลำตัวไปทีหนึ่งฮวนลาปอเต้
across his face.
แล้วก็ตวัดฮุกซ้ายก็คล่อมไป
He's beaming in there at the moment.
โอ้ยนี่จังหวะมุดเข้านี่นะศีรษะจะโดนกันนะครับ
Boxed brilliantly at times in this fight, Azumah Nelson.
นี่อาซูม่าเนลสันก็ ยับด้วยฮุกด้วยนะหมัดเดียวหมัดซ้ายได้แหละ
Flat out,
ขวามาขวามาอุ้ยนี่นะฮะโดนนะครับ
Minutes left to retain his world
หมัดฮุกซ้ายโอ้ยทิ้งขวาหมัดนี้นะหน้าสะบัดเลยนะครับ เอาอันนี้ หมดยกไปนะครับ ขึ้นมายกนี้เรียกว่า ลาปอเต้นี่รู้สึกเหนื่อยลงเลย
Going into this last round,
อาซูม่าเนลสันนี่ก็ยังอาศัย
one oh four.
ความพลิ้วนะพลิ้วกว่า
The job of adjudicating
ถึงจะเล็กกว่าแต่ก็พลิ้วนะต่อยทำคะแนนไปเรื่อยๆนะ
would have Azumah
ด้วยหมัดทำลายจังหวะหมัดหน้านี่แหละกระแทกยับโอ้โหทิ้งขวาหมัดนี้นะครับน้ำกระจาย
But really, I don't think we've seen
กระแทกยับซ้ายไป
Nelson tonight. I feel that he can fight much, much better than this,
นี่
and that he really has held himself.
ยอดมวยจากกาฬทวีปนะครับ เคยต่อย เจฟเฟนิกยอดมวยชาวออสเตรเลียถึงกับ
The boxing skills
ที เค โอ มาแล้วนะฮะ
shown that savagery and that, and that determination and that, that sheer animal aggression that we've seen many times from Azumah
นี่นะ แย่ซ้าย
We've seen him blast opponents out with blazing hand
สกัดซ้าย
Tonight he's been content to just
ยับซ้ายสกัดไป สองสามหมัด นี่
Laporte managing to get a couple of lefts through, but
แกโยกหลบนะแกโชว์สเต็ปเท้าสเต็ปสายตานะครับอาซูม่าเนลสันนี่โยกหลบ หมัดของฮวน ฮวนลาปอเต้ได้หมดเลยนะ ยับซ้ายยับซ้ายหุกซ้ายลำตัวตัดลำตัวไปที นี่ฮะดูจังหวะวนนี่วนฮวนลาปอเต้ก็หมุนตามนะฮะ แต่ก็ไม่ทันนะโดนอาซูม่าเนลสันนี่นะออกหมัดอย่างนี้เลยนะครับ
The man that's had Nelson in trouble on several occasions.
โอ้ ปัดตาป้อยๆเลย <laughs> โดนเข้าตาซ้าย นะโดนหมัดยับเข้าบ่อยๆก็ไม่ดีนะฮะโอ้โหทิ้งขวาหมัดนี้นะครับ เออคล่อมไป อีกหมัดหนึ่ง โอ้โหแกใช้หมัดยับอย่างเดียวเลยนะครับอาซูม่าเนลสัน ออกหมัดยับ ไปเรื่อยๆ ฮวนลาปอเต้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ นะครับ ต้องน็อกว่าต้องน็อกสถานเดียว นี่โอ้โหโดน นะนี่โอ้โหหมัดแย็บนี่มันเข้าทุกดอกนะเข้าเต็มเต็มใบหน้าเลยโอ้โหหมัดขวาตรงของฮวนลาปอเต้เอาบวกกันแล้วนะฮะบวกกันแล้วนั่งเชือกแล้วเอา งัดสู้วงในนะฮะวงใน เอาไงโอ้โหต้องล็อกนะครับนี่ โอ้สู้วงในกันได้ดูเดือดมากเลย โอ้โห ตวัดด้วยฮุกซ้ายหมัดหนึ่งเข้าหมัดสองนี่คล่อมไป เนี่ย โอ้ยฮุกซ้ายของฮวนลาปอเต้โอ้ยเอาเอาไงเอาไงไล่จนไหมโอ้โหแกหนีเร็วจริง นะฮะออกซ้ายทีขวาทีดินี่นี่นี่โชว์ลีลาเลย นะโชว์เลยตอนนี้นะครับยกนี้โชว์ขึ้นมาโชว์เลยนะครับอาซูม่าห์ เนลสันนี่มั่นใจเลยนะ มั่นใจเลยนี่ผลักออกไปทีหนึ่งนะเอาเอาต่อยเข้าไป เอาเดือดไหมเดือดไหมยกนี้โอ้ย โอ้ยเอายับยับสกัดไปโอ้โห นี่นะครับหมดยก สุดท้ายนะครับ ซึ่งไฟนี้นะอาซูม่าห์ เนลสันก็เป็นฝ่ายที่เอาชนะคะแนนฮวนลาปอเต้ไปนะเป็นแชมป์คนใหม่ นะครับของรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทไปนะครับคุณผู้ชม นะเอาวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันแล้วกันกับยอด channel boxing นะครับสวัสดีครับ